สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พอดีมาเกียไก่ค่ะพี่น้องว่าไก่อยากออกข้างนอก ไก่ไม่อยากออกข้างนอกมันมายืนถ่ายอยู่หน้าประตูข้างหน้า บ่เปิดให้มันออกดอกเพราะว่ามันแค่อัน3 กราดนะไหมคะพี่น้อง3องศา เมื่อนี่หนาว3องศา แต่ว่าหิมะก็ละลายแล้วเนาะค่ะเนาะตอนหิมะตกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนนี้หิมะละลายไปแล้วค่ะพี่น้อง อยู่บ้านค่ะ ช่วงนี้อยู่บ้านพอดีติดโคโรนา อาการไข้เนี่ยเราก็เลยเอาอาหารออกมาให้ไก่พอดีแฟนเอาอาหารออกมาให้ไก่ก็เลย อยากออกมาข้างนอก เอาบักอึมาให้ไก่บักอึยักษ์เฮานะคะ พี่น้องคะ พอดีลูกสาวเฮ็ดซุป บักอึบัดที่นี่มันหน่วยใหญ่หลายเฮากินบ่หมดเนาะค่ะเนาะก็แช่ตู้เย็นแช่แข็ง ไว้นำแล้วส่วนที่เหลือก็เลยเอามาให้ไก่ค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย บักอึยักษ์เฮาอะ ไก่กินหมดค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะหน้าหนาวหน้า winter นี่เฮาก็ อันบ่ได้มีผักใบเขียวให้เขา กินหลายนะคะ พี่น้องเฮาก็มีหยังเฮาก็เอามาให้เขากิน ก่อนหน้านี้ก็ได้เอาบักซูกินี่ค่ะพี่น้องคะ ซูกินี่มาให้มันก็ตอดกินนะคะเนี่ย ตอดกินใกล้หมดละเหลือแต่เปียก เมื่อกี้นี่เก็บไข่ ไป ได้2ฟองค่ะพี่น้องค่ะ อันที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็นไข่ปลอมเนาะค่ะเนาะ ที่แฟนสั่งไข่ปลอมมาให้ ไก่ใหม่ บัดนี้ก็เลยอันย่านมันจำบ่ได้ไหมคะพี่น้องว่าอันใดไข่ปลอมไข่จริงไข่ปลอมมันก็คือ ไข่ไก่เลยเนาะสีมันก็คือกันจังซี่ ที่นี่ก็เลยเอาน้ำยาทาเล็บนะคะพี่น้องมาแต้มไว้ น้ำยาทาเล็บแต้มไว้สิได้ฮู้ว่าเป็นไข่จริงหรือไข่ปลอมบ่ซั้นเราก็เก็บไข่ปลอมไป ต้มอีกไหมล่ะ ก็ดำแล้ว เพราะว่าตีนเขาดำแล้วค่ะพี่น้อง ตีนไก่มันออกไปหากินข้างนอกเนาะค่ะเนาะมันกลับมาตีนมันก็สกปรกมันกลับมาไข่มันก็สกปรก เอาไว้นี่ล่ะ เป็นไข่ปลอมซื่อดอก มื้อนี้ได้2หน่วยค่ะพี่น้อง ช่วงหน้า winter ไข่บ่ ไก่มันบ่ค่อยไข่เนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี่ได้หลายอยู่เมื่อวานนี่แฟนเก็บไปได้7ฟอง มื้อนี้ได้2ฟองเดี๋ยวเขาอาจสิไข่อีกไหมก็ได้ เดี๋ยวก็เอาไว้นี่ละก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาเอาไปในบ้าน มายัง เขาหิวเขาก็เข้ามากินสิละค่ะพี่น้องอาหารไก่ก็สิห้อยไว้ให้กินจังซี่เลย น้ำกับอาหารห้อยไว้ให้เขาเลยส่วนอาหารเสริมกันนี่ละค่ะบักอึกับบัก ซูกินี่ พาจากกันอยากออกข้างนอก <laughs> พาไก่อยากออกข้างนอก ลืมปิดไฟ มาติน จะไปไหนมาตินหืม
Hm,
Dann gehen wir drinnen. นี่ละค่ะประมาณนี้ละค่ะพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ้งค่ะพี่น้องค่ะ อยู่บ้านสวยหลายปีนี้เป็นจังใดจัง
Pass auf.
มันยังอีหยัง แฟนบอกว่าเจ้าระวังเด้อไก่น้ำขุดเจ้า <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ยไหนไหนไหน ออกไปออกไป
Warte nicht. Wird gleich dunkel. Nein.
มันสิเหลียนออกมา <laughs> ใครอยากออกข้างนอกไม่อยู่เสียบวยออก
Das ist kaputt.
อันนี้เป็นอาหารนกค่ะพี่น้องซื้อมาห้อยไว้หลังบ้านให้มันปีที่แล้ว อันเขาก็เอาอาหารห้อยไว้หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะปีนี้ก็ห้อยไปคือเก่าค่ะพี่น้องแต่ที่นี่เขา อันรู้สึกว่าปีที่แล้วนะเขาให้อาหารนก บัดนี้สิ่งที่เขาได้นะคะพี่น้องพอได้มาคือนกนะคะพี่น้องมัน อันช่วงหน้าหนาวผ่านไปเห็นบ่คะพี่น้อง บัดที่นี่อันนกนะมัน เขาบ่ได้ห้อยอาหารแล้วเพราะว่ามันหมดหิมะแล้วนกมันก็หากินใส่เดือนกินหยังได้เนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้เขาก็บ่ได้เอาอาหารให้มันแต่ว่ามันก็ยังมาหาเฮาอยู่ มันก็ยังมาหาเฮาอยู่แล้วบัดทีนี้ มาต้นไม้มาสวนเฮาน่ะบริเวณที่เฮาห้อยน่ะมันก็สิมาเรื่อยๆมามันเคยบินมาเล่นมากินอาหารมันก็สิมาเรื่อยๆแล้วบัดทีนี้มันมามันก็พ้อมดพ้อแมงพ้อ หนอนอยู่ในสวนเฮามันก็คือสิ มันจิกกินนะคะพี่น้องบัดทีนี้มาสังเกตเบิ่ง ว่าตอนช่วงหน้าร้อนนี่ล่ะ เฮาก็ได้ เฮ็ดสวนบ่คะพี่น้องบัดนี้เฮาก็ได้มาสังเกตเบิ่งว่า สวนของเฮาหลังบ้านกับหน้าบ้านมันแตกต่างกันค่ะพี่น้องแตกต่างกันตรงที่ว่า หน้าบ้านนะเฮาปลูกผักกะหล่ำดอกผักกะหล่ำคือกันบ่คะพี่น้องแล้วบัดนี้หน้าบ้านนะผักเฮาสิงาม แทบสิบ่มีอีหยังมาเจาะเลยทั้งที่เฮาบ่ได้ใส่ยาฉีดบ่คะพี่น้อง บัดทีนี้เฮาก็ มาเบิ่งสวน หลังบ้านบัดทีนี้สวนหลังบ้านอันนี้ก็เป็นซากที่เหลือนะคะพี่น้องก็เบิ่งนี่มันก็สิเป็นแบบว่าซั่นเป็นแบบคล้ายๆมีหนอนผีเสื้อหนอนอีหยังแซ่พี่น้องมาวางไข่แล้วก็กัดกินจังซี่ เยอะมากเลยนี่เป็นหูเป็นหยังแซ่อันนี้ผักมันบ่ตายเนาะค่ะเนาะกะหล่ำปีมันก็ยังบ่ทันได้ตายค่ะพี่น้องมันก็ยังอันนี้อยู่ นี่ละ กะหล่ำปีเฮาก็ได้ปลูกหลังบ้านนำหน้าบ้านหลังบ้านแล้วทีนี้ก็มาเบิ่งความแตกต่างว่านกมันบ่แม่นว่าเฮาให้อาหารมันแล้วนะมันก็ยังได้มาซอยกำจัด พวกศัตรูพืชจาก หนอนผีเสื้อจากอีหยังจังซี่ค่ะพี่น้องจากแมลงอีหยังที่มามันมากัดกินผักเฮานะ นกมันก็มาซอยนะคะพี่น้องค่ะก็เลยเอาตัวนี้ค่ะพี่น้องนี่ มาให้ ไว้ว่าสิห้อยไว้หลังบ้านบริเวณ ได้ดีพุ่นนะเดี๋ยวหาเบิ่งก่อน ก็เลยว่าเสียมาห้อยไว้หลังบ้านตรงนี้เพื่อว่า ให้มันเคยมาบ่คะพี่น้องถ้ามันนกมันเคยมามันก็สิมาอยู่เรื่อยๆจังซี่มันก็ช่วงเฮาหน้าปลูกผักจังซี่มันก็สิมาดูแลสวนให้เฮา เพราะว่าหน้าบ้านล่ะมันดีขึ้นนะคะพี่น้องก็เลยคิดว่า เขาก็แต่ว่าเขาบ่ได้คิดตรงนี้เนาะค่ะเนาะเพราะเขาให้อาหารไปแล้วเขาถึงได้มาคิดออกว่าสวนหน้าบ้านกับหลังบ้านก็แตกต่างกันก็เลย คิดว่ามันเป็นน้ำนกนี่ล่ะ มากินแมลงให้แถมแมงมุมเนาะค่ะเนาะปกติใต้หลังคานะน้ำใต้หลังคาบ้านเฮานะมันก็สิมีเยอะเลยล่ะที่นี่พอเฮาให้อาหารนกอ่ะนกมันก็มาจิกอันแมงมุมน้ำแมงมันนี่มันก็บ่เฮ็ดใยนะมันก็บ่มีใยแมงมุมมีหยังให้เฮามาทำความสะอาดจังซี่ค่ะพี่น้องก็ดีอยู่ สิเอาอันนี้ไปห้อย ไว้ เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งว่าหม้องใดมันห้อยได้ นี่ค่ะพี่น้องอาหารนก <laughs> ก็เป็นตะกินอยู่นะคะเนี่ย ปลาขาวอาหารไปนกกันเนาะค่ะเนาะ ห้อยไว้หม่องนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาสิมาบ่ เพราะว่าเขาบ่เคยฮู้นะ เดี๋ยวถ้าจั่งใดเดี๋ยวเอาหอยไว้นี่ก่อน ถ้าบ่มากินเดี๋ยวเฮาค่อยไปเอาหอยไว้ตรงต้นไม้เนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง หนาวค่ะ อากาศหนาว ซ้ำเติมเป็นโควิดอีก <laughs> ติดโคโรนาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าผู้ใดที่ติดโคโรนาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่เป็นโคโรนา เป็นโรคโควิดติดต่อแล้วเนี่ย ก็สิแบบว่าเข้าใจเลยว่ามันบ่สำบายโตอีหลีค่ะพี่น้อง คือมันอาการมันก็คือว่า มันก็คือเป็นหวัดธรรมดาแหล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็คือเป็นเฮาเป็นเหมือนกับว่าไข้หวัดล่ะ ที่นี่มันส่วนไมลี่ของไมลี่เนี่ยเป็นก็สิเป็นแบบว่าคัดจมูกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่เป็นไข้เด้ค่ะพี่น้อง สิบ่มีอาการไข้เลย บ่มีอาการแบบว่าตัวฮ้อนนะแม่ค่ะพี่น้อง ตัวฮ้อนก็บ่มี ปวดหัวก็บ่มี สิ่งที่มีก็คือเจ็บคอค่ะพี่น้อง เจ็บคอแล้วมันเจ็บ มันบ่เป็นเฉพาะเจ็บคอ มันลงมาถึงหน้าอกเลยค่ะพี่น้องค่ะ มันลงมาถึงหน้าอกเฮาเลย บัดทีนี้ก็น้ำมูกไหล ไข้บ่มี บ่ปวดหัว นี่ล่ะ แล้วก็ไอ ไอกับจามนี่บ่อยมาก แต่ว่าไอ้ที่เป็นหนักคือไอ้เจ็บหน้าอกค่ะพี่น้องค่ะ เจ็บคอ เจ็บช่วงคอน่ะ เจ็บช่วงคอ เจ็บหน้าอก แล้วบัดนี้อืนน้ำลายกะสิบ่ได้ อืนน้ำลายกะสิบ่ได้พี่น้อง มันเจ็บคอหลาย แต่ทีนี้ อันพอฮู้ว่าเจ้าของบ่สำบายก็เริ่มต้มนะคะพี่น้อง ต้มน้ำเท ต้มน้ำ คล้ายๆ น้ำอันขิงนะแม่ค่ะพี่น้อง เอาขิงฝาน ฝานลงไปในหม้อน้ำร้อนนะคะพี่น้องค่ะหม้อน้ำหม้อเขาเอิ้นกาย บ่แม่นหม้อต้มน้ำร้อนนะหม้อต้มต่างหากแล้วก็เขาสิเอิ้นอีหยังเนาะ เหยือกนะแม่ค่ะพี่น้องเหยือกเก็บความร้อนนะแม่ เฮาก็ฝานขิงลงไปแล้วก็เฮาก็ต้มน้ำต่างหากแม่นบ่คะพี่น้องหม้อต้มน้ำต่างหากฝานขิงลงไปใส่ไปลงไปหลายๆเลยค่ะแล้วก็เอาอันเทที่ว่าเฮาซื้อตามร้านนี่ล่ะผู้ใดมีเทอิหยังก็สร้าง ทีนะแม่ค่ะพี่น้องที่น้ำชาน่ะนะผู้ใดมีชาอิหยังก็สร้างละเอา ใส่ลงไปน้ำ แล้วก็น้ำร้อนเท แล้วก็น้ำผึ้งลงไปนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะซอยได้เยอะเลยค่ะพี่น้องจากที่ว่าแบบว่าเฮาไอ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 แล้วก็เจ็บหน้าอกเฮานะเจ็บคอนะช่วงที่นี่น่ะช่วงคอเฮาน่ะมันสิเจ็บบ่ค่ะพี่น้องเฮาคอยจิบชาลงไป จิบบ่อยๆค่ะพี่น้องบ่อยมากเลยมื้อนึงนี่ต้ม มื้อละ3 ลิตร 3 ลิตร 4 ลิตรเลยค่ะกินน้ำทีน่ะน้ำชาเนี่ยเขาเทลงไปในแก้วบ่ค่ะพี่น้องแล้วก็ดื่มแล้วก็ที่นี่ พอเขาคั้นคออีกไหมเนี่ยเขาก็เทลงไปอีกไหมเขาก็ดื่มแต่ว่าเขาก็ต้องมีน้ำสำรองในแก้วของเขาเนาะค่ะเนาะว่าเขาเทลงไปแล้วเนี่ยเขาน้ำที่เขากินบ่หมดน่ะมันบ่แม่นน้ำร้อนแล้วมันกลายเป็นน้ำเย็นแล้วทีนี้เขาก็เทตืมลงไป จากน้ำกาน้ำร้อนของเขาบ่ค่ะพี่น้อง ที่นี่พอมันไปผสมกันกับน้ำที่เขากินบ่หมดบ่น้ำชาที่เขากินบ่หมดนะมันก็กลายเป็นน้ำอุ่น เขาอยากให้มันอุ่นหลายก็เทน้ำ อันที่หลายๆถ้าเขาอยากได้อุ่นน้อยก็เท อันอุ่นเทลงไปน้อยๆเนาะค่ะเนาะเขาก็สิได้น้ำชากินแบบว่า ตลอดนะคะพี่น้องแล้วมันซอยได้อีหลีตรงเนี่ยพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้องคะผู้ใดเป็นโคโรนาหรือว่าเป็นหวัดธรรมดา ก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะค่ะเนาะอ่ะคลิปนี้ไมลี่ก็ต้องไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอให้พี่น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะพี่น้องลาภใดก็ บ่สู่ลาภอันประเสริฐคือสุขภาพแข็งแรงหรอกค่ะพี่น้องคะ สุขภาพแข็งแรงนี่มาที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะเงินทองตามมาทีหลังความสุข ก็ตามมาทีหลังค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะเจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะขอให้มีความสุขกันทุกคนค่ะ